เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา เยาวชนก่อการดี อบจ.แม่ฮ่องสอน ตำบลห้วยผา อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรมโครงการจัดทำบ่อกักเก็บน้ำตำบลห้วยผา โดยมีนายอัครเดช วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางเรนู ณ นักวัฒน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขตพื้นที่อำเภอเมือง ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมให้กำลังใจ สร้างฝายชะลอน้ำ และจัดทำบ่อกักเก็บน้ำ กับผู้นำชุมชน เยาวชน ประชาชน หน่วยงานในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ ดักตะกอนหน้าดินที่ไหลลงมาจากต้นน้ำ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า และเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ณ ป่าต้นน้ำลำห้วยบ้านนาประจาด หมู่ที่ สี่ ตำบลห้วยผา อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการดำเนินกิจกรรมโครงการครั้งนี้ เยาวชนก่อการดี อบจ.แม่ฮ่องสอน ตำบลห้วยผา อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นผู้คิดริเริ่มในการดำเนินโครงการ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน